เล่นเข้ามาครับศิษย์พระจ๊อดแล้วไหลมายิงโอ้โหเซฟได้ด้วย โอ้หลอกหน้าเท้าดีครับแม่ แล้วยิงเจ้าแบงค์มันออกข้างครับแม่เล่นทำไมครับศิษย์พระจ๊อด เล่นมาใหม่ครับนี่ยกมาขวาเก็บได้ยี่สิบ เราพลิกได้ไหมเรามาหลังด้วยแล้วทีมมาไม่ได้สวนแล้วนครหลวงเจ้าเบียร์เอาจับด้านออกไปครับแม่ เล่นมาใหม่ศิษย์พระจ๊อด
สองพันสิบหก
หายมาข้างหลังครับโอลาน แทงตามลายไม่ถึงครับเราสกัดดีแล้วยิงครับแล้วบอลแต่สายเอฟได้ หายมาสั้นๆใหม่ศิษย์พระจ๊อดขอมาแฟงแฟงคือหลังมาเลยครับเล่นกันใหม่ ไม่รีบไม่ร้อนเลยดิ เป็น ฟาวเรอครับมารวม แล้วยิงโอ้โหบอลเกิดเข้าตัวเอง มา เซตมาใหม่ครับ ศิษย์พระจ๊อด แล้วยกมาไม่ดีครับเล่นใหม่ศิษย์พระจ๊อดขึ้นหลังเลยออกมาซ้ายมาลงแล้วจ่ายมาข้างสวยแฝงแฝงบางแล้วยังไม่เกินคืนแล้วใหม่ครับ ศิษย์พระจ๊อดยกทิ้งไปเลยครับแม่เล่นมาใหม่แล้วมาลง อายาสปอร์ตมีเสิร์ฟครับถ้าเสิร์ฟมาไปเลยชื่อครับ แล้วสวนแล้วเจ้าเบียร์เรามาหลังด้วยนะแม่ ฟาวแล้วแม่เพราะตึงไว้จังหวะแรกครับฟาวโดยตรงครับฟาวมาได้หนึ่งครับ เสียพจรหายมาสั้นๆแต่พลิกได้ไหมออกมาขวาเสียบอลตัดมาสวยโอลานจ่อๆแล้วคืนแล้วยิงโอ้ไม่ตรงแล้วเตะได้จะวนวนยังไงวนยังไงไงออกมาใหม่ยกใจย้อยแล้วไม่มีใครพะอกเจ้าแฟง แฟงขอมาโอลานโอลานพลิกได้ไหมเสียบอลแล้วดึงเข้ามาสวยแล้วจิ้มแม่เปิดทีแล้วนี่ให้มาตามลายพลิกได้ไหมแล้วจ่ายมายังไม่จ่ายเสียประจอเข้ามาใหม่แล้วจ่ายมาโอลานเบาๆสวนแล้วมาเองสิบเอ็ดแล้วส่งมาขวาแล้วจอโอ้โหไม่ถึงเจ้าเบียร์ โอ้โหเอาครับผ่านเลยวันนี้ อาจจะหมดก่อนใจแล้วตอนนี้ครับศิษย์พระจอดได้ใหม่โบราณ พลิกไม่ได้ครับแม่ดักดีครับ จ่ายมาติดครับจะเบียดเข้าซ้ายแล้วยิงติดบอลครับแต่เข้าใหม่ พลิกได้ไหมแล้วจ้างเสียบอลแล้วจะเบียดยิงไม่เข้าโอ้ ตาสวยครับแม่ เราเซตเข้ามาครับโอลาโดมาใกล้ๆแล้วโจกมาสวยที่สองแล้วจับได้อีกแล้วนครหลวงตัดได้แล้วยิงไม่เข้าเหมือนกันครับโอ้โห ใส่เข้ามาครับยกมาข้างสวยเลยครับนาน จะพลิกได้ระบาดด้วยโอ้แต่รอดมาไม่มีใครครับแม่ เพียงมาจะอ้วนทันมันจะเปลี่ยนจิ้มเลย โอ้สไลด์สุดท้ายแล้วจะเบียร์แม่เกือบได้ครับ โอ้สไลด์สวยด้วยเลย เล่นมาใหม่ครับ เพียงย้อยๆมาบอลลงได้ด้วยสิบเอ็ดคืนมาซ้ายสี่แล้วจิ้งแม่เซฟได้นะอ้วนเป็นเตะมุมครับ เซฟจอด แล้วคืนมาโลลาจริงไม่มีใครชาร์จ โอ้โห แล้วยกมาขู่แรงครับแม่ เล่นมาใหม่แล้วนอลง ไอ้มาใกล้ๆครับ ยิงไกลเลยแล้วปัดลูกนี้เกือบเสียแม่ แล้วก็ลงแล้วมาใหม่เข้าขวามาแต่ไม้ใกล้สิบจรจะพลิกขึ้นไหม ออกข้างครับเป็นนครหลวงเล่นเข้ามา หายมาใกล้ แล้วยกมาเสียแล้วเสียประจรม้วนได้ไหมกักกันอยู่กันเองแล้วงงอยู่นี่ให้มาต่อแล้วยิงเตะได้เลย ขอเวลานอกครับเสียประจรครับ ผ่านกันสักครู่ครับสิบนาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาหลังครับเสมออยู่สองสอง ยังมองไม่ออกคู่นี้ครับ บอลจะออกฝั่งไหนครับแม่
สมาชิกสามารถติดตามผลงานของคิงคองมิวสิกได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คิงคองมิก สองพันสิบหก
ลุยกันต่อครับมาเตะมุมครับสิบประจร
บอลเขาสั่งซื้อเบียร์นะไม่ใช่บุหรี่นะ
แล้วจ่ายมาแล้วโอ้โหอย่างเขาดูเองเอาแล้วก็ลงยังไงเสียแล้วแล้วได้อยู่มาที่ก็เป็นเจ้าเบียร์ปล่อยไปเลยแม่ เล่นข้างมาใหม่ครับแล้วก็ลง
บอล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 
หายไปที่อ้วน
ซื้อบุหรี่มาสิบบาทด้วย
อ้วนครับยกทิ้งเลยครับแม่ เล่นเข้ามาสิพจร หายมาตรงกลางเดี๋ยวเจ้าโอลานอยู่ที่บอลไขว้มาอีกแล้วเราแล้วคุณมาฟันครับแม่ ไปจิ้มจังหวะแรกครับแม่ ไปดูเพื่อนครับดูเพื่อนเลยครับแม่ไปจิ้มจังหวะแรกครับ ป่ามาที่หนึ่งครับ หมอที่เจ้าโอลาน จกมาแล้วปีไปตามแล้วไม่ได้โอ้ ยังเตะข้างเข้ามาไม่ครับ เป็น นครลง ยกแล้วมงเช็ดได้ไหมจ่ายมาตามช่องไม่ถึงจะสวนแล้วยังไงนครลงจ่ายมาได้เบียร์เบียร์ได้นะโกพลิกได้ไหมเบียร์ไปเองเบียร์ไปหนึ่งแล้วเบียร์ไปได้ด้วยแล้วเจมมาโอ้มันจอยแม่ออกข้างไปก่อนเล่นได้ไหมสิบจอยได้ครับท่านแล้วเสียบอลทางขวาไม่ทันได้ออกไปก่อนครับแม่เล่นมาใหม่แล้วเสียบจอยครับโอ้บอลแตะเส้นฝั่งเดียวครับ ใส่เข้ามาใกล้ๆพลิกได้ไหมบังอยู่แล้วแฟงแฝงมองแล้วจะไม่ให้ใครแฝงจ่ายติดครับแม่ ขอเวลานอกครับนครลงครับ พักกันสักครู่ครับแม่อีกแปดนาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาหลังครับ มองไม่ออกคู่นี้ครับตึงทั้งคู่ครับเพราะว่าไม่มีใครอยากเสียครับผ่านคือตกรอบทันที ไหลขึ้นมาก็ เปียงมาแล้วเก็บได้เจ้าเบียร์พลิกได้ไหมเบียร์บังอยู่ แล้วจ่ายมาข้างในแล้วเสียไหมแล้วเคลียร์ได้ด้วยและจะสวนแล้วเสียบยอดเสียบอล แล้วนครหลวงเข้าขวายิงติดบอลแล้วไม่ออกด้วยนครหลวงยกทิ้งเลยแล้วไม่ออกหลังไปเลยครับดิระวังกันด้วยดูเพื่อนเลยดูเพื่อนเลยแม่จังหวะโกมาปัดพอดีครับ โอเคไหวครับไหลกันใหม่ครับไปมาสั้นมาสิ ยกมาตามมาไม่ถึงจะแฟงนะครับ โอ้เลยขึ้นมา แล้วเฟียงมาปล่อยไปเลยครับ เตะมาใหม่ครับเฟียงมาทีไม่มีครับเฟียงไปเฟียงกลับครับไม่โกงครับแม่ ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับแล้วเฟียงมาทีเก็บบอลลงเสียบอลแล้วได้ด้วยเจ้าเบียร์เข้าซ้ายแล้วเข้าซ้ายแล้วยิงแล้วหักมาแล้วโอ้ เจ้าเบียร์อีกแล้วครับเอาจนได้ครับแม่ โอ้โหเป็นเจเจ้าเบียร์ครับ โอ้เจ๊เขาอยู่เวลาไม่ให้ครับ เจ็ดนาทีสุดท้ายครับอ่าเจ้าอ้วนครับแม่ อยู่เวลาอยู่ครับไม่ต้องห่วงครับ
อ่าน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  เอาโทรศัพท์อันนี้ไปไหนวะ
โอเคครับมาเดี๋ยวไหวแล้วอ้วน
จะลงแล้ว รับอันนี้หน่อย
แล้วกิ้งติดครับแม่
อันเนี้ย
ไอ้ข้ามาใหม่ครับ
เอาไปหน่อย
สิบจอด
เดี๋ยวกูจะลงแล้วหมดแล้ว
แล้วกิ้งแล้วไม่เข้าก่อครับแม่โอลานได้ใจแล้วตอนนี้
ก็เดี๋ยวกูจะเอาอันนี้ลง
เปียงมาพลิกได้ด้วยแล้วนครลงบังสวยครับแม่เล่นมาใหม่
กระเป๋าวางไว้ก่อนก็ได้เฮีย
แล้วบังอยู่แล้วกิ้งติดไม่ออกด้วยนี้แล้วสวนแล้วกิ้งเอาโหย โคมจริงๆนะเบียร์ โอ้บอลตกมาปุ๊บคือกดเลยครับ โอ้อะไรจะคมขนาดนั้นนะเบียร์คูโบต้าครับแม่ เอาแล้วตามหลังสองลูกแล้วสิบจอยครับดูได้ต่อมาก่อนโอลานบางอยู่พลิกได้ไหมโอลานบางสวยแล้วจ่ายมาไม่ถึงโอลานเข้าซ้ายแล้วต่อมาต่อเอาแล้วได้ด้วยครับนี่เอาแล้ว เอาแล้วเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับแม่ ชัดเจนครับชัดเจนครับมันเข้าไปแล้วครับแม่ ชัดเจนครับแม่ เล่นมาใหม่ครับนี่ตามมาแล้วครับสามต่อสี่ครับ พลิกมาแล้วนี่ตามแค่ลูกเดียวแล้วทางมาไม่ถึงครับ เอาครับ เล่นข้างเขามาครับแล้วลง ต่างแค่ลูกเดียวแล้วครับกับอีกห้านาทีสุดท้าย บีบหัวใจเหลือเกินครับมันทุกคู่ครับวันนี้แล้วพลิกไปได้ไหมแล้วไปด้วยแล้วยิงเซฟได้โอ้โหแกแถไปเรื่อยครับแม่ ใส่ข้างเอาใหม่แล้วลง ใครมาใกล้ๆพลิกได้ไหมยกมาก็ติดแล้วบงเช็ดแล้วเข้าโอ้ยเจ้าเบียร์แกมาทีครับ ตัวเล็กครับแต่ขึ้นดีเหลือเกินครับ โอ้สไตล์เมสซี่น้อยเลยแม่ ตัวเล็กก็วิ่งไวครับโผล่พ่ายครับแม่ โอ้หนีไปสองลูกอีกแล้วครับเตะมาดิเข้าซ้ายได้ไหมคืนมาใหม่ครับ แทงมาตามช่องเขาสายแฝงต้องมงตัวเองอยู่แล้วยิงไม่ได้ใช่ไหม เซตมาใหม่แล้วเก็บลงได้เบอร์สิบเอ็ดแล้วยิงติด เราไม่ออกด้วยเลยไปได้ไหมตรงกลางมาแล้วโอลาจ่ายมาท้ายสวยแล้วยิงติดใช่ไหมเล่นข้างเข้ามาครับสุภจร ตามลูกสองลูกแล้วยิงตัดได้ข้างในไม่แฝงครับปอกไปเลยเล่นข้างเข้ามาครับ ออกมาใกล้โอลานยกมาสวยที่สองแล้วไม่มีใครครับโดนประกบแล้วมีได้ไหมจะแฝงจ่ายมาซ้าย เก็บลงแล้วมีไหมยังไม่มีมาที่เข้าสายแฝงแฝงมาเองแฝงจ่ายมาสวยด้วยหลุดแล้วสามสองแล้วจ่ายติดเอาแล้วสามสองหนึ่งแล้วเข้าซ้ายต่อจ่อแล้วยิงติดเซฟส่วนเป็นการเจมแล้วบล็อกมาโอ้โห เล่นมาไม่ครับ เสร็จเข้ามาแล้วเลยครับ แล้วก็ลงหายมาใกล้ตกทิ้งมาพลิกไม่ได้ใช่ไหม เล่นมาไม่ครับศิวจร หายขึ้นหลังมาเลย เป็นโกลายแล้วตอนนี้ครับ มากันใหม่ครับโอลาน โอลานครับจะมีทีเด็ดเหมือนล็อกแปดเมื่อกี้หรือเปล่าครับแม่ยังหาบอลไม่เจอแล้วยิงไกลแล้วไม่เข้าครับโอ เล่นมาใหม่ครับศิวจร เสร็จใหม่ใกล้โอลานครับ ไปแน่มาตอนนี้โอลาน แต่งมาสาทางขวาเบอร์สิบเอ็ดแทงไม้ใกล้ๆเบอร์สี่จ่ายติดแล้วสวนแล้วให้มาแล้วถึงด้วยทางขวาแล้วยิงไม่อีกสามนาทีสุดท้ายคือเวลาหลังแล้วตีติดใช่ไหม ออกมาใกล้แล้วคืนมาหลังแล้วเตะกันไปแล้วก็ลงพลิกแล้วจ่ายไม่จ่ายแม่แล้วยิงติดโอ้โหเตะข้าง แล้วยิงไม่ได้ครับแม่จ่ายย้อนครับ เตะมาใหม่ครับโอลานหายมาสั้นโดนบีบแล้วยังไงเสียไหมแล้วโจกขึ้นมาเรียบไปไม่เข้าแล้วเจ็บได้ไหมบังอยู่ระวังด้วยแม่ เป็นเตะมุมครับแล้วก็ลง เซตมาใหม่แล้วลง แทงมาคือหลังเลยเบอร์สองจ่ายแล้วสั้นเบียร์เบียร์พลิกระวังนะแม่ เขาพวกกันโอลานนะแม่ ตีกันอยู่แล้วคุณดีเป็นฟางครั้งที่สองครับสิบประจอด ฟรีคิกครับแล้วก็ลง แล้วส่งมาแล้วจากข้างในมีไหมสักคืนสวนแล้วโอลานเข้าขวามาแฝงคืนตรงกลางแล้วยิงไม่ได้สวนแล้วมาเองมาสองเข้าซ้ายแล้ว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 เซฟได้ โอ้เข้าเหมือนกันครับแม่บอลมันแฉลบเข้าไปแล้วครับ ชัดเจนครับแม่ เป็นหกต่อสามครับโอ้โห จะปิดกล่องเลยหรือเปล่าครับแม่สามลูกครับ โอ้ช้อนยังครึ่งหลังครับสิบจรครับครึ่งแรกมาดีแล้วครับ เอาสายแล้วคืนมาใหม่ยกมาแล้วว่าวครับแม่เก็บได้อยู่ยกเข้าสายทันไหมแล้วจิ้มมายกนี้แล้วเคลียร์ไม่ได้เก็บมาสวยครับนาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาหลังจ่ายไปใกล้แฟง แฝงให้มาสั้น พลิกได้ไหมขอมาใหม่แฝงคืนมาไม่ถึงโบราณแล้วสวยแล้วครับแล้วจะยิงไม่ยิงครับดึงเข้าซ้ายยกมาขวาแล้วเซฟได้ครับแม่สวนอีกทีเก็บลงแล้วพลิกไม่ผ่านระวังครับแม่หัวครับแม่ ไม่รอดครับเจ้าเบียร์ครับแม่โดนเหลืองเลยครับ เขาดูเพื่อนนะเขาดูเพื่อนนะหัวครับหัวครับ เป็นหนึ่งเหลืองครับเจ้าเบียร์ครับอย่าลืมนะครับว่ามีเหลืองสะสมนะครับ ไม่มีล้างนะครับสิบหก แปด สี่ชิงนะครับไม่มีล้างนะครับสองใบแบนหนึ่งแมตช์ทันทีนะครับ เซฟด้วยนะครับระวังกันด้วย มีผลรอบรองรอบชิงนะครับ ผมเตือนทุกทีมแล้วนะครับ เป็นฟรีคิกครับศิวจร แล้วยิงโบราณไม่ได้ครับแม่ เล่นมาใหม่ครับนครลงให้มาสั้นๆแล้วยิงเลยเจ้าเบียร์เอาละโกเกือบไม่ทันแล้วจิ้มมาได้อยู่ไม่เอาข้ามไปก่อนครับนครลงเล่นเข้ามา ยกมาแล้วมีไหมเจ้าเบียร์หมกเช็ดมาขวา เราให้มาซ้ายทีพลิกได้ไหมแล้วไปได้ด้วยครับเบอร์สองลั่นๆเนี่ยแม่ ให้มาใหม่แล้วเข้าซ้ายที จ่ายมาหลุดแล้วจริงแล้วป่าเซฟได้ครับเตบุม ขอมาหลังเลย เราจะจริงไม่จริงครับโบราณ ยกมาติดครับแล้วจะสวนได้ไหมยังไม่ได้ครับเสียบจอด ไม่ปล่อยด้วยแล้วยกมาใกล้หน้าโกกล้าเล่นครับเจ้าแฟงจ่ายมาขวาเบอร์สี่แทงมาตามช่อง เรียบร้อยครับแม่ สุดยอดทั้งคู่ครับเจอกันหลังครับปานยังคนนี้ครับโอ้เป็นทางสิบจอจะเป็นหมดก่อนนะแม่กลางสนามเลยครับทั้งคู่ครับมันยังคู่นี้ครับแม่สุดยอดครับรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณสิบจอครับที่เข้ารวมสนุกครับไปเจอกันใหม่ครับในการหน้าครับ เราเป็นทีมที่เข้ารอบปาร์ตี้ครับเป็นทีมนครหลวง